ตามอีกกล่องหนึ่งแต่ แต่มันไม่ติดชื่อของใครเลย
ต่อไปก็จะเป็นการ เช็คสถานะพัสดุนะครับผม
อืม
ก็เข้าไปที่มันจะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับผม
เนี่ยเอ่อ
ก็เดี๋ยวมาบอกวิธีแรกก็คือเข้าไปที่
ของคุณมน
tracking ครับ กดที่ tracking ฮะ
ไม่มีใครคุณมน
ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาให้ก็ให้เรา
นางเก็บไปหมด
กรอกเลข
ใช่ค่ะ
รหัสติดตามพัสดุเลยครับ ที่เป็นเลข ที เอช ครับ ก็ใส่รหัสที
แต่ทีเนี้ยพี่นางหา
เอช ไป
ขาวอะไม่เจอ
แล้วก็กดค้นหาครับผม สถานะของพัสดุชิ้นนั้นก็จะขึ้นมาให้ครับผม แล้วก็ มีอีกวิธีหนึ่งครับโดยที่ไม่ต้อง
ไม่นะวันนั้นพี่นางเอาไปของที่ที่ที่
เราไม่ต้องใส่เลข
ตรงจุดที่ว่า
พัสดุเองเลยก็คือ
สินค้าคืนมา
เข้าไปที่ ออเดอร์ครับ
อืมพี่นางเป็นคนเก็บเองแต่ทีเนี้ยพี่นางก็เลย
กดที่ข้อมูลออเดอร์ครับ
ก็เลยสงสัยว่าเอ้น้องมันหยิบ
นี่ครับ จะมีเลข tag ขึ้นมาให้ครับก็ให้เรา
ไปจากจากตัวคุณไหมอะไรเงี้ย
ทำการเลือก ตัวพัสดุที่เราต้องการจะติดตามสถานะได้เลยครับ
น่าเนาะตั้งแต่พี่นางส่งกลับไปให้ได้
ว่าเป็นพัสดุชิ้นไหน ก็เดี๋ยวผมเลือกมาสักอันแล้วกันนะฮะ ก็เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ก็กดเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็น ตัวสถานะของพัสดุครับ ว่าพัสดุตอนนี้
ก็คือเดี๋ยว
อยู่ที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณมาส่งส่งบิลให้พี่นางหน่อยว่ามันจะมีบิลตรงไหนที่มัน
แบบนี้เลยฮะ